ตื่นเต้นหลาย
หลาย
เอ้ามื้อนี้สิลำก่อนนี่เดี๋ยวสิมีแนวเปรียบเทียบอยู่ สิมีแนวเปรียบเทียบอีหยังว่าติ ระหว่างการลำซอย กับการเกินร้องเพลงนะลูกเคยร้องเพลงอีหยังแหน่สำหรับ ไอ้
เป็นหมอลำบ่
สัง ที่เป็นหมอลำที่เป็น สังวาสลำเพลินน่ะจังเพลงกุหลาบแดงจังซี่ไหมเคยร้องบ่
เคยร้องแต่เพลง น้ำตาบักเตีย
น้ำตาบักเตี้ยแม่นอยู่น้ำตาบักเตี้ยนี่ก็เป็นสังวาสลำเพลิน เดี๋ยวสิให้ลองลำตัวนี้เบิ่งลำระหว่าง ก่อนซอยในเรื่อง กับเกินเพลงหมู่เนี่ยเดี๋ยวสิให้เปรียบเทียบกันเบิ่ง
มันจะมาคล้ายๆกันบ่ครับ
ว่ามันสิคล้ายกันบ่ว่าการลำกับการร้องมันสิคือกันบ่จังซี่แหม เอาแล้วลองลำก่อนเบิ่งนี่เบิ่งหนึ่งเบิ่งก่อนพระปิ่นแก้วเนี่ย พระปิ่นแก้วเนี่ย
ก็ตื่นเต้นมาก
เอาให้มันเต็มเสียงเลยนะให้เต็มเสียงนะ
ถวายบังคม ผู้ข้าผู้ยาผู้สูงศักดิ์
คำว่าผู้ขานี่เพี้ยนเด้อลูก ถวายบังคมผู้ขานี่ถวายบังคมผู้ขาปู่ย่าผู้สูงศักดิ์
ถวายบังคมผู้ข้า ผู้ยาผู้สูงศักดิ์
แมน
พระปิ่นทองบิดาหักลูกกลับลงเด้อตุงเบือง
แมน
ละขออย่าเคืองพระไทยทาน ปิ่นแก้วนี่เป็นล้านจริงแท้นอคือว่า ธรรมลงมีมา บ่ได้
ธรรมลงมีมา
ธรรมลงมีมา พอธรรมลงมีมา พอปิ่นทองมอบให้
พอปิ่นทองมอบให้
พอปิ่นทองมอบให้มันดาไว้ แม่นพยานโอ้ยเด้นอโอ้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 ยโอ้ โอ้โอ้โอ้ยลันนา
ใส่ล่องเกินน้ำตาบักเตี้ยเบิ่งบัดนี้
โอ้ผมบ่เคยเกินตั้งแต่ครับ
บ่เคยเกิน
เพลงอะไรบอกเพลง
ถ้าเป็นกุหลาบแดงได้บ่ ลองเบิ่งกุหลาบแดงสังวาสมันสิคล้ายกัน ลองเบิ่งนะกุหลาบแดง
กุหลาบแดงเอ้ยกำลัง กำลัง
มอบให้แม่ชมยง
มอบให้แม่ชมย
ถ้าเป็นสังวาสลำเพื่อนเฮามันสิขึ้นจังซี่นะลูก
ง
มอบให้แม่ชมยงดำรงความรักไว้อย่าไล่หลางบัดหาเช้า จังซี่นะ ถ้าเป็นทำนองสังวาสลำเพิ่นนะ
ครับ
แต่ว่าตรงที่น้องมานะว่ามันสิเพี้ยนเนาะมันสิเพี้ยนมันสิหักจากเมโลดี้ออกไป
นะครับเพราะเพลงนี้ผม อันเฮ็ดบ่ค่อยอันนี้ปานใดก็เลยบ่ได้ค่อยเอามาลองให้ฟังเอามา
นั่นแหละคือมันก็คือกันถ้าเป็นสังวาสลำเพิ่นการเกินของเพลงก็คือกัน ถ้าเป็นสังวาสลำเพิ่นนะ ละมอบให้แม่ชมยงดำรงความ รักไว้ยาไล่ล่างบัดหาเชา พี่ขอฝากให้เจ้า ละพี่ขอฝากให้เจ้า ต่างเมื่อบัดย้ำไก่ เบิดอะไรให้นางหวน ส่งคืน อย่ารอ สา เนี่ยมันสิลงแบบนี้คือกันเห็นบ่ก็คือยังก่อนของน้องมานะตอนลงมาจังได๋ก่อน ก่อนกินแก้ว ตอนที่ลงมาจังได๋ตอนที่มันลง
ลันนา
คำล่ำแม่ว่าจังไดก่อนล่ำว่าจังได
ถวายบังคมผู้ข้าผู้ยาผู้สูงศักดิ์พระปิ่นทองบิดาหักลูกกราบลงเด้อตรงเบือง ละขออย่าเคืองพระไทยทาน ปิ่นแก้วนี่เป็นลานจริงแท้นอคือว่า ธรรมลงมีมาธรรมลงมีมา
ธรรมลงมีมา
ธรรมลงมีมา ธรรมลงมีมา พอปิ่นทองมอบให้มนาไว้ แม่นพยานโอ้ยเด้นอโอ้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 ยโอ้ โอ้ยลันนา
มองพอปิ่นทองนี่ทั้งพอคู่พรชัยพอหยุดเพิ่นก็บ่ได้พาว่าเหย้าเด้ พอเป็นทองมอบให้ซื่อๆ
พอปิ่นทองมอบให้ พอปิ่นทองมอบให้มารดาไว้
แม่นครับมองนี่ พอปิ่นทองมอบให้พอปิ่นทองมอบให้ บิดาไว้
พอปิ่นทองมอบให้มันบิดาไว้
ถ้าใส่ลูกข้อเข้าไปคือพอครูพรชัยพอปิ่นทองมอบให้บิดาไว้ เห็นปะก่อนสิลงมันสิมีการเอื้อนอยู่
ครับ
บิดาไว้ คือคุ้มเสียงให้อยู่ เสียงลำเพิ่นนี่มันต้องใส่พลังเพราะว่าเสียงเรามีพลังอยู่แล้วนะลูกเสียงเรามีพลังอยู่แล้วเวลาลงเวลานั้นต้องกดเสียงให้มันอยู่ คือลำเพิ่นนี่เป็นการเน้นเลยเน้นเสียงเน้นใจใจเง่าๆตั้งแต่เวลาลงนะพอถึงแต่ว่าช่วงขึ้นช่วงหยังกะโอเคแล้ว เขากับปรับนิดหน่อยเวลาพลิกมันเพี้ยน ถ้าเสียงมันพลิกเสียงมันเพี้ยนเนี่ยเขาสามารถที่ปรับได้ กับประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะนะวันนี้ได้เจอน้องมานะอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับขอบคุณพ่อมากครับที่
ละก็คือพยายามยึดหลักของพ่อครูพรชัย
ครับ
กับพ่อหยุดไว้
ครับครับ
นั่นแหละเพิ่นก็สิ มีวิธีแนะแนวแบบเดียวกัน
แน่
พอนั่นก็สิเสริมให้จังซี่ล่ะเอาฝากน้ำเด้อพี่น้องเด้อสำหรับ
ว่าอะไรกัน
ดีๆมันสิเพี้ยนอยู่ช่วงนิดๆนั่นแหละ
ถวายบังคม ผู้ข้าผู้ยา
ผู้ขาเนี่ยเพี้ยนเห็นปะถวายบังคมผู้ขา
ถวายบังคม
ผู้ขา
ถวายบังคม ผู้ข้าผู้ยาผู้สูงศักดิ์พระปิ่นทองบิดาหัก
พระปิ่นทองบิดาหัก
พระปิ่นทองบิดาหัก
ท่องขึ้นอีกนิดนึง
พระปิ่นทองบิดา
พระปิ่นทอง
พระปิ่นทอง
บิดาหัก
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 เฮ้ตำโพดหัก
บิดาหัก
หัก
หัก
บิดาหักนะ
บิดาหัก
หักตัวนี้
ลูกกลับลงเด้อตรงเบื้องทาง
เห็นปะมันสินิดนิดดิลำเพิ่นเลยครับต่ำก็ขี้นิดนึงก็บ่ได้สูงก็ขี้นิดนึงก็บ่ได้ต้อง ขอบังคมผู้ขา ขอบังคมผู้ขา บางได้ก่อน ขอบังคมผู้ขา
ผู้ยา
ผู้ยา
ผู้สูงศักดิ์
ผู้ยาผู้สูงศักดิ์
พระปิ่นทอง
พระปิ่นทองบิดาหัก
บิดาหัก พระปิ่นทองบิดาหักลูกกราบลงเด้อตรงเบือง
หักตัวนี้
ละขออย่าเคืองพระไทยทาน ปิ่นแก้วนี่เป็นล้านจริงแท้นอคือว่า
ครับ นี่ก็เป็นการซ้อมลำเพลินนะครับของบทพระปิ่นทอง
ธรรมลงมีธรรมลงมีมา
สำหรับน้องมานะเพชรบ้านแพง
ธรรมลงมีมา
ธรรมลงมีมา
นะครับ พี่นันนะครับ
ธรรมลงมีมา
ช่วยมาติวให้กับน้องนะครับ
นั่นละ
พอ
น้องมานะนะครับ
ทองมอบให้พอปิ่นทองมอบให้มารดาไว้
ก็ ฝากไลค์กดฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับแล้วก็ FC น้องมานะ
แม่น พยาน อุยเรนอโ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 อ
FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ช่วยกดติดตามช่องพี่สองนะครับ
โอโอโอ โอ
พี่สอง JO1
นา
ตัวมองลงเนี่ยมันจันจันจังน้อยมันกระชับ
Official ด้วยนะครับ มีคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆเกี่ยวกับน้องมานะเกี่ยวกับบุคลากรในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ
โอ้ยเด้นอโอ้
พี่สองก็จะ นำมา
เอลานา
ให้ทุกชนได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ